สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวจากโบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก็เดี๋ยวเริ่มต้นกันที่ทองคำก่อนนะคะ วันนี้นะคะนักลงทุนเนี่ยก็จับตาการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐนะคะ ก็ประกาศวันนี้เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ก็นักวิเคราะห์นะคะก็คาดว่าตัวเลขการจ้างงานเนี่ยจะเพิ่มขึ้นที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน ตำแหน่งนะคะ ในเดือนสิงหาคมเนาะซึ่งเดือนก่อนหน้านี้ก็คือเดือนกรกฎาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ตำแหน่งนะคะ ก็คาดว่าตัวเลขจะเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับอัตราการว่างงานนะคะ ก็คิดว่าจะลดลงด้วยนะคะ ก็นักวิเคราะห์คาดไว้นะคะ ว่าจะลดลงสู่ระดับที่สอง เอ่อ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากก่อนหน้านะคะ ก็อยู่ที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ตัว Fed Watch ทู เนี่ยของ ซี เอ็ม อ่า ซี เอ็ม อี Group นะคะ ก็บ่งชี้ว่านักลงทุนเนี่ยให้น้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เฟดเนี่ยจะลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับที่ สี่จุดเจ็ดห้า ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในการประชุมก็คือเขาจะมีการประชุมเฟดนะคะ วันที่ สิบแปด กันยายนนี้นะคะ ก็คือเดือนนี้นะคะ ก็ อ่า ก็เรียกได้ว่านักลงทุนเนี่ยให้น้ำหนักเพิ่มมากขึ้นนะคะ ว่าคาดว่าเฟดเนี่ยจะลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ ซึ่ง อ่า การลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็กระทบกับ อ่า สกุลเงินดอลลาร์เนาะ แล้วก็กระทบกับราคาทองคำด้วยนะคะ เพราะว่าราคาทองคำเนี่ยก็ได้ปัจจัยบวกนะคะ จากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ แล้วก็การลุ่งลงร่วงลงของผลอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลด้วยนะคะ ส่วนด้านน้ำมันนะคะ นักลงทุนเนี่ยเขาก็ยังวิเคราะห์เอ่อวิตกกังวลนะคะ เกี่ยวกับการชะลอตัวของอุปสงค์น้ำมันในสหรัฐและจีนนะคะ แล้วก็ อ่ารวมถึงเนี่ยกังวลเรื่องที่ลิเบียเนี่ยเขาจะกลับมาผลิตน้ำมันได้อีกครั้งนะคะ ก็ความกังวลดังกล่าวเนี่ยก็บดบังปัจจัยบวกนะคะ จากรายงานของสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของรัฐบาลสหรัฐนะคะ หรือว่า อี ไอ เอ นะคะ ซึ่ง อี ไอ เอ เนี่ยเขาประกาศสต็อกน้ำมันนะคะ เมื่อวานตอนประมาณสามทุ่มนะคะ ก็สต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์นะคะ ลดลงอยู่ที่ หกจุดแปด ล้านบาร์เรลนะคะ มากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ว่าจะลดลงเพียงแค่ หกแสน บาร์เรลนะคะ จริงๆก็ลดถึง หกจุดแปด ล้านนะคะ แล้วก็ทางด้านสำนักข่าวรอยเตอร์ก็ยังรายงานด้วยนะคะว่าตัว โอเปก Plus เนี่ย ตัดสินใจที่จะชะลอแผนการเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันออกไปอีกสองเดือนนะคะ เนื่องจากว่าราคาน้ำมันเนี่ยกำลังปรับตัวลดลงอย่างหนักในขณะนี้นะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้สมาชิกแปดชาติของ โอเปก เนี่ยก็มีกำหนดเพิ่มกำลังการผลิตอีกนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาร์เรลต่อวัน ตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ ก็ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนการทยอยยุติการปรับลดกำลังการผลิตโดยสมัครใจด้วยนะคะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะจะเป็นเกี่ยวกับตลาดหุ้นดาวโจนส์นะคะซึ่งตลาดหุ้นดาวโจนส์เนี่ยปัจจัยที่กระทบกับตลาดหุ้นเนี่ยก็ใกล้เคียงกับทองคำนะคะก็คือวันนี้ก็อาจจะต้องจับตานะคะการประกาศตัวเลข Non-Farm เนาะหรือว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะก็ข่าวเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะคะกระทบกับตลาดหุ้นของสหรัฐนะคะกระทบกับดอลลาร์แล้วก็กระทบกับทองคำด้วยค่ะสำหรับข่าวตามตารางนะคะก็ Non-Farm นะคะประกาศเวลาทุ่มครึ่งนะคะก็ตัวเลขคาดการณ์นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน ตำแหน่งนะคะก็คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นนะการจ้างงานจะเพิ่มขึ้นส่วนอัตราการว่างงานนะคะประกาศเวลาเดียวกันนะคะคาดว่าจะลดลงด้วยนะคะจาก สี่จุดสาม เหลือ สี่จุดสอง นะคะนอกจากนี้ก็ยังมีตัวเลขเกี่ยวกับการจ้างงานค่อนข้างเยอะนะคะรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงนะคะแล้วก็การจ้างงานนอกภาคการเกษตรของเอกชนด้วยนะคะที่ประกาศไปแล้วเนาะแล้วก็ยังมีข่าวของฝั่งแคนาดานะคะแคนาดานี่ก็จะมี ตัวเลขเกี่ยวกับการจ้างงาน ด้วยนะคะแล้วก็มีตัวเลข พี เอ็ม ไอ นะคะจากสถาบัน ไอ วี ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับทางเทคนิคนะคะเดี๋ยวเราเริ่มที่ ทองคำเหมือนเดิมนะคะก็ทองคำนะคะโดยรวมก็ยังวิ่งในกรอบอยู่นะคะแต่ว่ามีแนวโน้มที่จะเบรกนะคะเบรกแนวต้านที่ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะคะมีแนวโน้มนะเดี๋ยวเราอาจจะต้องดูประกาศข่าวด้วยนะคะส่วนแนวรับเนี่ยมิยงให้เป็นกรอบเดิมนะคะแนวรับนี่ก็จิ้มสองรอบแล้วนะคะก็ประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบโดยประมาณนะโซนนี้ค่ะรับครั้งที่หนึ่งแล้วเมื่อวานเนี่ยก็ย้ำๆกันอยู่นะคะก็คิดว่ารับเนี่ยน่าจะไม่ผ่านแล้วก็ต้านเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่จะผ่านขึ้นไปได้นะคะถ้าขึ้นไปได้นะคะเราก็อาจจะมาดูเป้าหมายของราคาเนาะมิวก็แนะนำว่าเป้าสั้นๆก่อนเนาะเรากาง Fibo ที่ high กับ low ล่าสุดนะคะก็ เล็กๆตรงนี้แล้วกันเนาะเพื่อดูเป้าสั้นๆในการที่จะเล่นข่าว Non-Farm วันนี้นะคะก็เป้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะคะก็อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะก็ถ้าเบรกขึ้นไปได้เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นต่อถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั่นเองนะคะ ส่วนราคาน้ำมันนะคะน้ำมันเนี่ยก็โซนที่มิวให้ไว้เนี่ยเมื่อวานนะคะกับเมื่อวันก่อนเนี่ยก็ยังใช้ได้นะคะเป็นแนวรับแนวนี้ถ้าเราดูใน Time Frame Day เนี่ยเขาก็มีแนวโน้มที่จะลงไปได้อีกนะคะสำหรับสั้นๆที่เล่นในวันนะคะถ้าเบรกรับตรงนี้ไปได้นะคะเป้าเนี่ยมิวให้อยู่ที่ หกสิบหกจุดสามเก้า นะคะก็คือเป็นเป้าเดิมที่จะลงต่อเนาะส่วนต้านเนี่ยก็อาจจะเป็นโซนนี้นะคะโซนไฮเล็กๆของเมื่อวานนะคะซึ่งเมื่อวานที่มิวให้ไปเนี่ยก็เขาก็ขึ้นไม่ถึงนะก็แตะๆนิดหน่อยแล้วก็ลงแตะๆนิดหน่อยก็ลงนะคะแล้วก็ย้ำโลเนี่ยสองรอบวันนี้มีแนวโน้มที่จะเบรกแน่ๆนะคะ ค่ะก็ต้านที่ถ้าสมมุติว่าเขามีการกลับตัวขึ้นมานะคะแล้วก็หาหาจุด sell นะคะก็ให้แถวๆ เจ็ดสิบจุดศูนย์เก้า นะคะก็ถ้าลงต่อเนี่ยก็ให้ถึง หกสิบหกจุดสามเก้า นะคะ ส่วน ยู เอส สามสิบ นะคะหรือว่าดาวโจนส์เนาะสำหรับดาวโจนส์เนี่ยก็กรอบใหญ่นะคะก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบอยู่นะคะ High Low แนวรับนะคะ แนวรับกรอบใหญ่นะคะ จะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าร้อยเก้าสิบแปด นะคะ ส่วนแนวต้านกรอบใหญ่เนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งร้อย เอ่อ หนึ่ง สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ อันนี้จะเป็นกรอบใหญ่เนาะ ก็ทิศทางนะคะ ก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะคะ ส่วนกรอบเล็กเล่นในวันวันนี้นะคะ ก็ให้โซนสั้นๆนะคะ ก็ถ้าเบรกโซนนี้ได้นะคะ สี่หมื่นแปดร้อยสามสิบสี่ นะคะ อาจจะขึ้นต่อถึง สี่หมื่นหนึ่งพันยี่สิบเอ็ด ได้นะคะ ก็วันนี้ก็เล่นตามโซนนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ดูข่าว Non-Farm ตอนทุ่มครึ่งด้วยนะคะ สำหรับสรุปข่าววิเคราะห์กราฟนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเทรดมีกำไรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ